การเกษตรทฤษฎีใหม่ให้แนวคิดชุบชีวิตเกษตรกรไทยให้เข้มแข็ง ต้อนรับเข้าสู่รายการโลกเกษตรไทย
กสิกรแข็งขังเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรม
รายการโลกเกษตรไทยเนี่ย เป็นความปรารถนาดี จากพวกเราที่จัดรายการทุกคน เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย ทำการเกษตร แบบลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ทำการเกษตรอย่างปลอดภัยทั้งพี่น้องเกษตรกรเองทั้งผู้บริโภคและก็ สิ่งแวดล้อมนำมาซึ่งรายได้ให้พี่น้องเกษตรกรอย่างยั่งยืนและมั่นคงครับ การช่วยเหลือเกษตรกรของทางจังหวัดหรือทางราชการเนี่ยก็เน้นหนักเรื่องการให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะพึ่งตนเองได้ นะในการพึ่งตนเองได้นั้นเนี่ยอันดับแรกก็ต้อง ให้ความรู้พี่น้องเกษตรกร อันที่สองคือสามารถให้ท่านพี่น้องเนี่ยสามารถที่จะนำไปปฏิบัติจริงได้ส่วนประการที่สามคือวิธีทางการเกษตรหรือ ตัวเลือกที่เราจะนำเสนอพี่น้องประชาชนนั้นต้องเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกับภาวะการตลาด และส่วนที่สี่คือถ้าหากพี่น้องเกษตรกรเนี่ย เขาเรียกว่ามีทุนน้อยมีรายได้ มีฐานะน้อยฐานะ ไม่สามารถที่จะเริ่มต้นเองได้ทางราชการก็จะเริ่มต้นเช่นจะเริ่มต้นด้านปัจจัยการผลิตเริ่มต้นด้านแหล่งทุนให้ครับ โดยภาพรวมแล้วเนี่ยอยากจะนำเสนอพี่น้องเกษตรกรในแนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระราชทานไว้ ในเรื่องเกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับเมื่อ สัก 20 กว่าปีที่แล้วเนี่ย ซึ่งเป็นแนวทางที่สามารถที่จะ ดูแลพี่น้องประชาชนได้อย่างยั่งยืน โดยเฉพาะเกี่ยวกับการจัดสรรพื้นที่ที่พี่น้องมีอยู่เนี่ยประการแรกคือเรื่องมีน้ำของตนเองแล้วก็มีสามารถประกอบกิจการเกษตรได้หลายๆอย่างในพื้นที่ของพี่น้องด้วยตนเองได้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกเกษตรไทยค่ะ กับเราสองคนเอสสุกันดาแก้วอนุรักษ์ค่ะ
อุกมลวันเนตรเดชาค่ะ เรายังอยู่ในพื้นที่ของโครงการห้วยองคตอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ
ค่ะ
ด้านหลังของเราค่ะเป็นไร่สวนผสมนะคะ การปลูกพืชแบบผสมผสานนะคะ แล้วก็แบบปลอดสารพิษด้วย
ใช่ค่ะซึ่งที่นี่นะคะ
ค่ะ
มีโครงการหลาย ๆ อย่างการปลูกพืชการเกษตรมากมายน่าสนใจค่ะ
ใช่แล้ว 3 ตอนที่ผ่านมาเราพาไปดูในเรื่องของการเลี้ยงไข่ไก่
ค่ะ แล้วก็การเลี้ยงแพะเนื้อค่ะ
ค่ะ
และก็การปลูกสะระแหน่นะคะ วันนี้ค่ะก็คืออย่างที่คุณอุ๊กกมลวันบอกค่ะ เราพาในเรื่องของการปลูกเกษตร การเกษตรผสมผสานค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ไร่นาสวนผสมแต่เราคงจะได้ไปพูดคุยกับเจ้าของกันนะคะ ว่าเขามีแนวคิดอย่างไรที่หลังจากที่โครงการได้จัดสรรที่ดินให้แล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะ คุณเอสดูมีทั้งกล้วยมีทั้งอะไรเนี่ยชมพู่เหรอ
ฝรั่งก็มีนะคะ
นี่เจอแล้วเจ้าของสวนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่อะไรคะเนี่ย
ค่ะ
ผมนายชรินทร์กลันแฮมครับ
พี่ชรินกันแฮมนะคะพี่เป็นเจ้าของสวนที่นี่
ครับ ถูกต้องฮะ
ค่ะ
ค่ะ
คงจะต้องเรียนถามแล้วนะคุณเอสว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรถึงเริ่มการทำเกษตรผสมผสานคะ
ค่ะ
ครับ ผมทีแรกผมทำไร่เลื่อนลอย
ค่ะ
ไร่เลื่อนลอย
ก็ประเภทว่าทำเชิงเดี่ยวนะฮะปลูกพริกกับพริกอย่างเดียว
อืม
อ๋อปลูกมันก็มันอย่างเดียว
ปลูก ฮะมันก็มันอย่างเดียวข้าวโพดก็ข้าวโพดอย่างเดียว
ค่ะ
อันนี้มัน ไงอ่ะ เราเป็นหนี้เขาเป็นค่าปุ๋ยค่าปุ๋ยก็แพง
ค่ะ
ใช่ไหมลูกก็เป็นพัน
อืม
ค่ายาก็แพง
ค่ะ
เลย เราไปศึกษาดูงานที่โน่นมั่งที่นี่มั่งแล้วก็มาเลยลองมาทำดู
อืม ค่ะ
ว่ามันเป็นยังไง
ค่ะ
ก็เลยเราก็มาปลูกผมปลูกฝรั่ง5 ไร่
ค่ะ
ค่ะ
เริ่มแรกเลยเนาะปลูกฝรั่ง5 ไร่พริก5 ไร่ผัก5 ไร่กล้วย5 ไร่
ค่ะ
ในเนื้อที่แค่5 ไร่
ค่ะ
แต่เราต้องเรียนรู้ว่าพืชแต่ละตัวอายุต่างกันเท่าไหร่อยู่ด้วยกันได้ไหม
ค่ะ อ่าค่ะ
เป็น
อืม
เราเรียนรู้จาก ธรรมชาติอย่างภูเขานั้น
ค่ะ
ต้นไม้มันกี่พันชนิดมันอยู่ด้วยกันได้ก็เลยผมก็ปลูก
ค่ะ
ฝรั่งนี่7 เดือนถึง8 เดือนกว่าจะเก็บเกี่ยวได้
ค่ะ
ระหว่างรอกินฝรั่งถึง8 เดือนผมก็เอาพริกใส่ร่องฝรั่ง
อ่า ค่ะ
พริก2 เดือนครึ่งถึง3 เดือน
พลิกได้แล้ว
อะ
ค่ะ
ระหว่างรอกินพริกถึง3 เดือนผมก็เอาผักใส่ร่องพริกอีกทีหนึ่งก็อยู่ในดงฝรั่ง
อ่า อืม ค่ะ
อ๋อ
กวางตุ้งเดือนเดียว
อืม
ค่ะ
นะฮะผมก็กินผักก่อนแล้วมากินพริก
ค่ะ
กินฝรั่งกล้วยเราปลูกตรงไหน เราปลูกในสับว่างในดงฝรั่งเพื่อบังลมมาให้ลูกฝรั่งเราหลุดร่วง
อืม
อ๋อเยี่ยมเลยอันนี้คือเกษตรผสม
นี่คือเกษตรผสมผสาน
ใช่
ผสานนะคะไม่ได้ปล่อยพื้นที่ว่างโดย
ค่ะ
ใช่
เปล่าประโยชน์เลย
แต่อายุกล้วยแค่4 ปีเง่าก็ลอย
ค่ะ
อืม
ก่อนเง่าจะลอยแล้วเงาะทุเรียนละมุดลองกองแซมระหว่างร่องกล้วยไปอีกทีหนึ่ง
อ่า
ก็อยู่ในส่วนแปลง5 ไร่
ซึ่งความรู้ตรงนี้นี่ได้เรียนรู้มาจาก
อ๋อ
ให้เรา
ไหนบ้างคะ
เรียนรู้เรียกว่าเราศึกษาเอา เราดูธรรมชาติด้วยแล้ว
ศึกษา
ค่ะ
ก็ หนึ่งเราก็ทางโครงการเขาจัดไปดูงานอย่างกับ
ค่ะ
เกษตร
โครงการห้วยองคต
ทฤษฎีใหม่เนี่ยฮะพระ
ค่ะไปดูงานนะคะ
ผมก็เลยมาศึกษาแล้วก็มาลองทำดู
ค่ะค่ะ
ผมทำมา7 ปีแล้วฮะ
7 ปีแล้วถือว่าประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนคะกับ7 ปีที่ผ่านมา
ก็ผมก็เอาผลผลิตจากในสวนเนี่ยผมไปแปรรูป
ค่ะ ค่ะ
สมมติว่าฝรั่งเนี่ยผมขายฝรั่งสด แล้วก็อย่างอาแป้นเนี่ยผมขายฝรั่งสดแล้วก็ทำฝรั่งแช่บ๊วย สมมติว่าฝรั่งสดมันสุกมัน
ค่ะ
เหลือเราขายไม่หมดใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
เราก็มาฝานเม็ดออกมันสุกเราฝานเม็ดออกเราก็มาทำฝรั่งกวน
อืม เพิ่มมูลค่า
อ๋อ
ใช่
ได้อีกราคาหนึ่ง
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
นะคะ
อย่างกล้วย
แปรรูป
อืม
สมมติว่ากล้วยหวีละ10
ค่ะ
บาทพ่อค้ามาซื้อ
ค่ะ
เครือมี10 หวีเราได้แค่ 100 บาท
อืม
ค่ะ
ค่ะ
3 เครือเราได้300
ค่ะ
แต่ถ้าเรามาแปรรูปล่ะแปรรูปเอาทำกล้วยฉาบบาร์บีคิวกล้วยฉาบหวาน
อืมก็ได้
3 เครือเราได้เกือบพัน
เพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ของตัวเอง
นั่นน่ะ
ถูกฮะ
นะคะ
ค่ะ
จากเดิมที่เคยเป็นหนี้เป็นสินจากการ ซื้อยาซื้อปุ๋ยซื้ออะไรอย่างนี้มาถึงตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะ
ฮะ ก็ตอนนี้ผมก็หลุดหนี้นะฮะ
ค่ะ
ผมทำยาใช้เอง
อ๋อ
อืม
ค่ะ
น้ำหมักชีวภาพแล้วก็
ค่ะ
ปุ๋ย ชีวภาพปุ๋ยหมัก
ค่ะ
เราสามารถเรียกว่าทำเราไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเขา
คุณเอสพี่เขาไม่ธรรมดานะดิฉันมองไปเห็นว่าเป็นแปลงสาธิตการใช้ปุ๋ยอินทรีย์น้ำด้วยที่นี่
ครับ
หรือว่าที่เรารู้จักกันนั่นก็คือสารพด2ค่ะถูกไหมคะ
ใช่ฮะ ใช่ครับ
พี่ชรินเป็นคนริเริ่ม
ครับ
อ๋อเดี๋ยวเราคงต้องไปดูว่าแล้วก็เอานำมารดพวกนี้ใช่ไหมคะไม่ต้อง
ฮะ ค่าเอามาฉีดพ่นฮะ
อ๋อไม่ต้องพึ่งพาสารเคมี
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้เยี่ยมมาก
อืม
ปลอดภัยทั้งคนปลูกแล้วก็คนทาน
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายด้วยไหมคะในเรื่องของยาอืม
ใช่ฮะรถฮะ เราสามารถเราทำเองแล้วก็สามารถเรียกว่าเอาไปใช้ ในสวนเรา
ค่ะ
อืมฮะ
เนื่องจากพืชผักมันเยอะแยะมากมายนะคะตลาดที่พี่จะไปส่งเขาอะค่ะ
โอ้ไอ้ยังกับฝรั่งนี่ผม ไม่พอขายยังในหมู่บ้านแล้วผมไปขาย
ค่ะ
ตามโรงพยาบาลเพราะ
อ่า
คนเป็นโรคเบาหวาน
ขายเอง
ฮะ ฝรั่งนี่มันลดน้ำตาลในเส้นเลือด
วิตามินซีสูง
ครับ
อืม
มาก
มันลดน้ำตาลในเส้นเลือดได้
ค่ะ ค่ะ
มันวิตามินซีสูง
ค่ะ
แล้วก็อาศัยช่วงวัน เบาหวาน
ค่ะ
วันเบาหวานแล้วก็เอาฝรั่งไปขาย
อ๋อเบาหวาน
อืมตอบ
อ่า
โลก
โจทย์นะคะอ่า
เออ
ครับ
เยี่ยมนะคะแต่จะเห็นว่าเดี๋ยวนี้ ภัยแล้งคุณกล้วยไม่พอขายแน่นอนค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
กล้วยนี่มันโอ้โหลมแรงแรงจัดเลย
การดูแลรักษายากไหมคะการปลูกกล้วย
ไอ้กล้วยมันถ้ามันมีน้ำมันมีไม่ยากเลยฮะ
ค่ะ
เราปลูกมันปลูกทิ้งเลยมันแค่มันธรรมชาติของมัน
ค่ะ อืม
4 ปีมันก็เง่าก็ลอยแล้ว
ค่ะ
เราก็ปลูกใหม่
ค่ะ
ค่ะ
แต่ก่อนเง่าจะลอยเราก็เอาอย่างอื่นแซมเข้าไปอย่างกับส่วนเนี้ยในส่วนเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันมีทุกอย่างฮะในตรงเนี้ย
มีทุกอย่าง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เก็บเกี่ยวอันนี้อันนั้นขึ้นมาเก็บต่อไปได้มีรายได้เรื่อยๆนะอย่างนี้นะ
ใช่เรา ครับ
เออ
คะ
เราถือว่าเราไม่ใช่ว่าเรา
ค่ะ
ปลูกพืชอย่างเดียวเราเลี้ยงไก่ด้วยเลี้ยงไก่ในสวนเนี้ยเราอยากกินไก่แล้วเอาไก่ในเล้า
ค่ะ อ๋อ
เลี้ยงไก่มูลของไก่
ใช่เอามาใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยได้อีก
เอา
<laughs>
แล้วก็อยากกินปลาแล้วก็ปลาในสระเพราะเราเลี้ยงปลาในสระ
อ๋อ
มีปลา
ฮะ
คุณเอสนี่ถือว่าเข้าในเรื่องของโครงการเกษตรพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเลย
ถูกต้องครับ
ค่ะ
น้อมนำมาใช้ได้
ใช่
ครับผม
ประโยชน์
ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ
มากๆเลย
ฮะ
มีทุกอย่างในสวนของเรา
ครับผม
ค่ะพี่ชลินค่ะนี่อุกมองแล้วนี่มันคืออะไรคะเนี่ย
นะคะ
อันนี้เป็นไอ อันดักแมงวัน
ตัวล่อหรือเปล่าคะ
อ๋อภูมิปัญญา
ฮะดักแมงวันทองตัวว่าเราเอา
ถือว่าเป็นภูมิปัญญา
อืม
เรียกว่าสาร เรียกว่าสารแมงวันทองตัวเมียนะเรามาจุ่มสำลีมาดักแล้วตัวผู้มันจะเข้าช่องเนี้ย
ค่ะ
อ๋
มันได้
อ๋อ
อ
กินสารตัวเมีย
มันก็จะไม่ไปรบกวนฝรั่งเรา
อืม
ใช่ครับ
ไม่ต้องฉีดยา
ไอ้เพียงกับชมพู่เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
แมงวันทองมันชอบรบกวน
ค่ะ
ครับแล้วก็ตัวเนี้ย
อืม
มันก็ได้ผล
นะคะ
ค่ะ
ตอนหนึ่ง
ค่ะ
นอกจากชมพู่ฝรั่งแล้วกล้วยแล้วปลูกอะไรอีกคะ
มีมะนาวมีส้มโอมีละมุดมีอยู่ในเนี้ยอยู่
ค่ะ อ่ะไปไปไปเราไปดูกันไปชมกันดีกว่าเข้าสวนวันนี้เราเข้าสวนลงไร่มีทั้งฝรั่ง
ไปชมกันดีกว่าค่ะ
หน่อยนาใช่ไหม
ชมพู่น้อยนา
น้อยนา
มะนาว
กล้วย
ค่ะ
มะนาว
นะ เมื่อก่อนระหว่างร่องเนี้ย มันมีดงพริกกับดงผัก
ค่ะ
อืมดงพริกดงผัก
นี่มันโตแล้วมันโตแล้วหรอก็
ค่ะ
อ่า
ไม่มีแล้ว ไอ้กล้วยช่วงหน้าแล้ง
ค่ะ
ลมพายุมันหมด
พี่ชรินบริหารจัดการน้ำยังไงคะ
ใช้ระบบสปริงเกอร์
อ่า
ฮะใช้ระบบสปริงเกอร์
น้ำนี่ได้มาจากไหนคะพี่
ในสระ
ในสระที่เราขุดไว้
ครับผม
อืม
ค่ะ
ก็คือมีแหล่งน้ำของตัวเองด้วย
ครับ อันนี้
ดีมากเลยนะ
อืมค่ะ
ลิ้นจี่
ค่ะ
ต้นลิ้นจี่แล้วก็ปลูก
ลิ้นจี่นี้กี่ปีเราถึงจะได้กิน
อันนี้ตั้ง5 ปี5 ปีถึง6 ปี
ค่ะ แต่ไม่เป็นไรเราก็ปลูกแซมไว้
ถ้าแปลงแซมไว้
ค่ะ
ค่ะรอ
ช่วงเรา ตอนอายุมากไง
ค่ะ นี่เข้าโครงการของเกษตรทฤษฎีใหม่ของผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะท่านผู้ว่าศักดิ์โสโตท่านบอกว่า
ใช่
อันนี้ละมุด
พื้นที่ไหนก็ได้ที่มีน้ำ
ถ้าแค่มีน้ำนะ
สามารถเราปลูกแซมเข้าไปได้เหมือนเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
มันพึ่งพาอาศัยกันได้
ค่ะ
อ่าอ๋อ
โอ้พี่ชนีนี่นับไม่ถูกแล้วนะว่าในพื้นที่นี่มีต้นอะไรบ้างเยอะมาก
มีเยอะมาก แต่
มันเยอะอยู่ในเนี้ย
ค่ะ
เหมือนหลักอย่างหนึ่งคือต้นไม้ต้องพึ่งพากันได้ใช่ไหมคะ
ใช่ก็ดูต้นไม้บนเขาทำไมมันอยู่ด้วยกันได้อะ
ค่ะ
ไม่มีใครรดน้ำใส่ปุ๋ยมันอยู่ด้วยกันได้
อ่า
ค่ะ
อ่าใช
เราเอาทำยังไงก็ได้ทำเป็นป่าผลไม้ขึ้นมา
่
นี่
ใช่ไหม
เขาเรียกปลูกป่าพลาผล
อืม
ครับผม
ค่ะ
อันนั้นส้มโอฮะอันนั้นพันธุ์เขาใหญ่
ค่ะ
นี่นั่นตอนแล้วเตรียมที่จะขยาย
อันนั้น เออเตรียมขยายแล้วนะคะ
ขยายไปเราเลย
ค่ะ
อืม
แปลงเราไม่ต้องไปซื้อเขา
ค่ะ
เราซื้อมาหนเดียวซื้อต้นมาหนเดียวแล้วก็มาขยาย
อืม นี่มีมะพร้าวด้วย
ใช่ครับ นี่ฮะ
ค่ะ
เราปลูกแซมอันนี้
ค่ะ
ทั้งหมด
ฝั่งซ้ายมือนี้คือปลูกกล้วยไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะยังไงต่อคะ
ครับเดี๋ยวก็ปลูกผลไม้แซมเข้าไป
ค่ะ
อืม
ครับ
ค่อยๆแซม
นี่
นอกจากเกษตรผสมผสานแล้วพี่ชรินยังทำในเรื่องของไรนา
นะไรนาส่วนผสมด้วยฮะ
อ๋อ
ตรงนู้นหรือเปล่าคะ
แต่ มันแรงมันแรงมันอันนู้นอันดงนู้นมันอินทผลัม
อ๋อมีปลูกอินทผลัมด้วยค่ะ
ครับนู้นดง
พี่ชรินคะไร่นาสวนผสมนี่คือข้าวไร่
ครับ
ข้าวไร่ที่เขาต้องการน้ำน้อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่นี้ตอนนี้มันเหี่ยวแล้วนะมันฝนไม่ตกเลย
อ๋อ <laughs> ปัญหาและอุปสรรคของพี่น้องเกษตรกรโดยตรงนั่นก็คือเรื่องของภัยแล้ง
ใช่ครับ
ค่ะ
มีแหล่งน้ำที่เรามีมันชักเริ่มแห้งอ่ะ
อันนี้คือ
อืม
มันไม่มีน้ำ
ค่ะ
แหล่งน้ำนะคะก็คือต้องมีแหล่งน้ำไว้
ใช่ไหม ใช่เรากักเก็บเพื่อถ้าฝนตกเราก็กักไว้
สำ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นพุทรา พุทรานมสด
อ๋อพุทราแอปเปิ้ลพุทรานั่นน่ะ
ใช่ นี่เริ่มต้นมันจะเริ่มออก
นี่ ค่ะเอาจริงๆแล้วต่อเดือนการประมาณการค่ะ
เดือนหนึ่งแล้วเหรอ
หากพี่น้องเกษตรบางท่านแบบว่ามีที่แต่ว่าเขายังไม่ได้เริ่มที่จะทำอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมก็ถั่วเฉลี่ยผมขายของอ่ะขายของที่ทำหน้าโรงพยาบาลหรือในหมู่บ้านนะ
ไปขายเองด้วย
ขายเองทำเองขายเองครึ่งวันก็ประมาณสัก1,200
อ่า ครึ่งวัน 1,200
ครึ่งวันได้ 1,200
เราไม่ต้องเอาทั้งเดือนเป็นเดือนเอาเดือนหนึ่ง20
อืมค่ะ
วันพอ
ก็20,000กว่าแล้วนะ
ครับ
20,000 กับสาม
ถามว่าอยู่ได้ไหม
อยู่ได้แน่นอน
อยู่ได้แบบปลดหนี้
ผม นี่
อ่า
ผมอาชีพเสริมก็ผมช่างตัดผม
ค่ะ
อืม
เย็บผ้าด้วยและเป็นกู้ชีพ
ค่ะ อ๋อ
อสม
อาสาสมัคร
ถูกครับ
อ่าค่ะ
และเป็นกู้ชีพ
อืม
ถือว่าใครเจ็บไข้ได้ป่วยใครในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะโทรเรียกผมผมก็ไปส่งโรงพยาบาล
ค่ะ ไปช่วยเขา
ฮะได้บุญดีฮะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ผมก็มาทำเนี่ยทำกันสองคน
ค่ะมีชีวิตแบบว่าไม่ต้อง
ทำตรง ฮะ
สมบูรณ์แบบนะคะ
เครียดอะไรแล้วนะ
ครับลู
อยู่แบบสบายๆ
กโตหมดแล้ว
ลูกโตแล้วค่ะ
ลูกโตแล้วส่งลูกเรียนจบ
ลูกโตหมด ฮะเขามีครอบครัวหมดแล้ว
อืม มีครอบครัว
อืม
เหลือกันสองคน
ค่ะ
แต่หลานอีกคนนึง
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
เลี้ยง
พี่จริงค่ะคงต้องเรียนถามว่าความภาคภูมิใจนะคะที่เราได้อยู่ในโครงการ อันเนื่องมาจากพระราชดำริห้วยองคตที่แห่งนี้ค่ะ
ครับ
ถือว่าเป็นพื้นที่แผ่นดินแม่ของเราเลยก็ว่าได้
ใช่ฮะ
ค่ะ ความภาคภูมิใจของพี่ค่ะ
ครับค่าภาคภูมิที่ว่า เรา <coughs> มีพ่อ ที่ให้ชีวิตเราไหม
ค่ะ
ครับ ที่ผมยืนอยู่ได้ตรงนี้ก็ <coughs> บารมีของพ่อครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะอันนี้คุณเอสจริงๆแล้วคือเกษตรกรบางท่านที่เขาประสบผลสำเร็จจริงๆพอพูดถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็จะเกิดความตื้นตันอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าถือว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานี่ถือว่าเป็นพ่อของแผ่นดินจริงๆที่ทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นสามารถพึ่งพาตนเองได้แล้วก็อยู่ด้วยตัวเองได้นั่นเองค่ะวันนี้ขอบพระคุณพี่ชรินทร์กันแฮมอย่างสูงนะคะที่ได้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
มาให้เราเรียนรู้ในเรื่องของการทำเกษตรผสมผสานขอบพระคุณค่ะ
ค่ะถ้าค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับรายการโลกเกษตรไทยนะคะกับเราสองคนอุกมลวรรณเนตรเดชาค่ะ
แล้ว ค่ะ เอสุกันดาแก้วอนุรักษ์ค่ะ
ค่ะซึ่งเราก็ติดตามอยู่ในโครงการนี้มา4ตอนแล้วนะคะตอนหน้าเราจะพาไปที่ไหนนั้นหรือว่าจะทำการเกษตรแบบไหนนั้นให้พี่น้องเกษตรกรหรือว่าพี่น้องประชาชนได้ติดตามกันต้องติดตามรับชมในโลกเกษตรไทยกับจังหวัดกาญจนบุรีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นะคะ สวัสดีค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle.